วันนี้ผมดีใจมากเลย วันนี้จะได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านทรัพย์ทวีเครื่องสนามโคโพหรือว่าที่เรียกในนามชาวชาวบ้านในพื้นที่อำเภอโคกโพธิ์และพื้นที่ใกล้เคียงติดกันว่าเย็นเนครับครับผมมีขายทั้งเครื่องอุปกรณ์ดันสนามแล้วก็รองเท้า แล้วก็ อื่นๆอีกมากมากมายอยาก อยากให้มาลองดูแล้วก็มาชมแล้วก็มา ติดตามกันกันดูภายใน ร้านร้านเลยครับ เชิญเลยครับ อ๋อก็มีเครื่องติดแล้วก็รองเท้าแล้วก็เสื้อ ทั้งทหารตำรวจแล้วก็อแล้วก็อส รวมทั้งสมา สมาชิกรักรักษาความปลอดภัยหมู่ บ้าน เลยครับ มีหลายอย่างหลาย หลายอย่างแล้วก็หลายรูปอะไรแบบให้ทุก ให้ทุกทุกมงคลมาเลือกดูแล้วก็มา